คุณไม่ตามรถเหรอ
ก็ไปแจ้งความมาแล้วนะครับคุณตำรวจก็ให้ความร่วมมือ
เอาหมดแหละใครที่ด่าผมเม้นด่าผมผมแจ้งหมดเลย
นะฮะ สตึกนะฮะ ต้องแจ้งนะครับไม่แจ้งไม่ได้ สวัสดี เจอกันแล้วครับวันนี้ไปด้วยกันสองพี่น้อง
อีกแล้ว
มาดูว่าวันนี้เขาจะพาผมไปไหนนะ หลายที่แน่นอนเลยวันนี้ แต่ว่าวันนี้ผมบอกกันแล้วว่าถ้าไปดู10 ล้อผมไม่ไป
งั้นเป็นงั้นไปดู10 ล้อ
บ่ไปกลับบ้าน
ของเงินเนี่ย แต่น้ำมัน
บ่มี
ไม่มีงานไรน้ำมันไม่มีนี่
ฮะ แล้วมันไม่มีก็เดินเอา
งั้นก็ได้ก็เดินก็เดิน
โอเค
เวลาก๋วยเตี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว
แล้วก็เตี๋ยวเป็นปี โอ้โห
10 บาทแล้ว เสร็จแล้ว
โอเคดูครับว่าวันนี้เขาจะพาผมไปไหนบ้าง จุ๊บ คิดถึงตอนเด็กๆนะฮะ มาเล่นน้ำชีเนี่ยน้องชายผมว่ายน้ำไม่เป็นเขาก็เอาอะไรนะ ถังสีป่ะ เอาถังสีนะครับผูกไว้แล้วก็ ผูกกับเชือกไว้ยาวใช่ไหมแบบนี้แล้วก็
ต้องลงน้ำลงน้ำขึ้น
ถังสีอยู่สองข้างใช่ไหมครับ เขาก็เอาคาดที่ตรงท้องใช่ไหมก็จะอุ้มเขาขึ้นก็ว่ายปั๊บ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 เขาว่ายไม่เป็นนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาว่ายเป็นแล้วนะฮะเขาก็ยกมือขึ้นแล้วก็ว่ายอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้ถึงสี่แยกตึกนะครับออกมาตั้งแต่10 โมงนะอันนี้เที่ยงแล้ว2 ชั่วโมงก็แวะบ้านไพโอเล่ครับ ผมคิดออกเลยว่าผมเดาไว้ว่าน้องชายต้องพาผมไปกินอะไรก่อน
ไม่หิว
ฮะ
ไม่หิว
ไม่หิว ไม่หิวไม่เป็นไรโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไป
ตอนนี้ไปทำหน้าของไม่อีกนะ
อะไรนะ ว่าแล้วมันมีอะไรแฝงนะครับถึงได้พาผม
ไม่มัน2 อาทิตย์แล้วไม่ได้ไป
อ๋อทำหน้าให้มันทำไม
เดี๋ยวหน้า อันเสื่อมโทรมจะโทรมลงไปอีก
อ๋อไปทำหน้าไปทำหน้า
ดูบ้าง
อ่ะวันนี้ก็จะไปโรงเรียนของแม่บ้านก่อนเพื่อไปเอา บัตรประชาชนเอาอยู่นั่นไง
อะไรอีกเนี่ย โอ้ยเนาะ
แล้วคุณจะมาแจ้งความยังไงอะ ไปบอกครับวันนี้ผมมาแจ้งความนะท่านผู้ชม อยากรู้มีเรื่องอะไรติดตามกันต่อนะครับ แจ้งความผมไม่ไหวจริงๆครับผมต้องแจ้งความโอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง
อย่าแสดงนิวอย่าแสดงไป
โรงเรียน
จะมาถ่ายคลิปอะไร
เอ้าก็จะมาสอนเด็กอนุบาลไง
มันนอน
บอกอีกแล้ว ผมก็จะมาสอนเด็กในอนุบาลไง ผมไม่ใช่ผมจะมาเป็นเพื่อนกับเด็กๆสวัสดีเด็กๆไปนะครับตอนนี้น้องชายผมก็ได้ไป แจ้งความนะครับที่สถานีภูธร ตำรวจ นะฮะ สตึกนะฮะ ต้องแจ้งนะครับไม่แจ้งไม่ได้
คุณไม่ตามรถเหรอ
ก็ไปแจ้งความมาแล้วนะครับคุณตำรวจก็ให้ความร่วมมือ
เอาหมดแหละใครที่ด่าผมเม้นด่าผมผมแจ้งหมดเลยครับ
ตอน
ใครที่กล่าวหาผมเราผมแจ้งหมดเลย
นี้นะครับหมายศาลก็จะ
รอหมายศาลเรียกได้เลยครับ
รอหมายศาลเรียกได้เลย
เอาแบบขึ้นไป
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย
เตรียมค่าทนายความมาหรือยัง
พวกคุณเตรียมค่ายทนายความได้เลย
อ้าว
ไม่ใช่ พวกคุณเตรียมใบเสร็จไว้ได้เลย
เพื่อเตรียมไปหาสรรพากรได้เลย
ใช่
โอเค
ใบเสร็จหายครับมาแจ้งไปขอใบกำกับภาษีก็ให้มาแจ้งความว่าใบเสร็จหาย
ไม่ใช่ใบเสร็จไปมัดจำอะไรภาษีคุณอ่ะ
ใบมัดจำหาย นั่นแหละ
คือ ต้องไปเคลมภาษีคืนนะครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วคุณรู้จักเนาะ
บริษัทไหนที่ไม่ให้ผมนะผมแจ้งความมาแล้ว คุณต้องให้ผมนะถ้าคุณไม่ให้เนี่ยคุณเจอแน่ตำรวจจะไปแจ้งว่า นายวัฒนยูมาแล้วแต่ ทำไมว่าคุณจะมาให้ใบภาษีเขา ก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไรละ
ก็จะไปเสียภาษี
ภาษีมีอะไรครับ
เยอะเหลือเกินโอ้อะไรเข้าตาวะ
FC ครับ ประชาชนไทยเขาบอกว่าประชาชนไทยที่ดีเนี่ย ต้องร่วมกัน ร่วมด้วยช่วยกัน เสียภาษีนะฮะ FC
มา
เพื่อเอาเงินไปบำรุง พัฒนา ประเทศ ถนนที่พัง
เสือ
การศึกษา และอื่นๆอีกมากมาย
บำรุงศาสนา
ต้องใช้
ภาษีจากประชาชน
ภาษีจากประชาชน หรือว่าพวกเรานะครับทุกคนเสียภาษีนะครับเสียมากเสียน้อยก็คือทุกคนมีส่วนร่วมในการ
เสียภาษี
พัฒนาประเทศไทยอย่าง
ยั่งยืน
ยั่งยืนนะฮะ
มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ถ้าประเทศไม่มีตังค์ก็ต้องกู้ครับถ้ากู้จนไม่รู้จะกู้อะไรแล้วก็ต้องภาษีนี่แหละครับผม FC อ่ะ ไป
ไม่ทุกคนเสียภาษีอยู่แล้วแต่ว่าจะทางตรงทางอ้อมไปแค่นั้นเอง
ใช่ ของเราทางอะไร
ของเราทั้งตรงและอ้อมเลย
ทางตรงและอ้อมเหรอ
ใช่เติมน้ำมันอย่างเงี้ย ก็เป็นทางอ้อมใช่ทางอ้อม
ก็เสียภาษีใช่ครับ ไม่คิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะได้มาเก็บบิล
แต่ว่าภาษีทางตรงเนี่ยก็คือเนี่ยที่เรามาเสียนี่แหละ
โอ้จริงเหรอ แต่คุณก็เห็นผมก็เห็นคุณขี่อ้อมไปอ้อมมานะมันตรงไงวะ
มันจอดไหนอะ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการ เสียภาษีนะครับเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมเสียภาษีเนี่ย คือเรามายื่นเสียช้าด้วยกระบวนการ ต่างๆทำให้ มันล่าช้าไป1 ชั่วโมงแล้วน้องชายผมก็สตาร์ทรถไว้แล้วแม่นตายแล้วผมไม่รถ นอนลงวะปกติก็ต้องโทรตามผมนะครับแต่ว่าเขาไม่โทรตามนะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะผู้ชม คุณครับผมก็เปิดกระจกเล่นนะครับ
เปิดมึงตดบักสิง
บ่ได้โต๊ดเสือมึงยังมั่ว
อืม
กลิ่นช้างมันโชยเข้ามา
สร้างมันไม่ได้แบบนี้หรอก
เหมือนมึงไปโรงเหล้าอ่ะโรงเหล้ามึงขี่ผ่านแล้วก็เหม็น
กินช้านะผมทนได้นะกินตดมึงทนไม่ได้หรอก
กลิ่นมันเข้ามา เวอร์เวอร์
โอ้ตดนี้ไปขี้ดีกว่า
โอ้ดูถีบถ้วยแดง เฮ้ย ไม่ใช่ตัวในไฟดมดอก
ตดนี้ไปขี้ดีกว่า
โอ้ มาดู ช่างนะครับว่าช่างจะทำเสร็จวันไหนนะฮะ วันนี้ก็ทั้งวันฮะไปกับเขา
เอาเลยคือพังลงมาแล้ว
ไม่ได้อะไรเลย